สวัสดีค่ะบริษัทวิยาประกันภัยอัศราพักยินดีบริการค่ะ
แจ้งอุบัติเหตุครับ
ค่ะรถยนต์หมายเลขทะเบียนอะไรคะ
9กสครับกไก่ศศลา
ค่ะ
9692ครับ
9692สะดวกแจ้งเป็นชื่อเจ้าของรถหรือว่าเลขกรมธรรม์ไหมคะ
แจ้งเป็นเลขกรมธรรม์ครับ
ค่ะ
เป็น07112ครับ
ค่ะ
62210ครับ
ค่ะ
1530ครับ
ค่ะ
797ครับ
797สักครู่นะคะ
ครับผม
รถในนามคุณฉัตรชัยนะคะ
ครับใช่
ค่ะเกิดเหตุยังไงคะลักษณะการชน
พอดีผมมากับเพื่อนนะครับแล้ว
ค่ะ
มีการหลับในนิดนึงถลำไปชงไปบวกกับฝั่งตรงข้ามครับไปบวกตรงเลนกลาง
ค่ะ ค่ะ รถคู่กรณีเหรอคะคุณลูกค้าหรือว่าชนกับอะไรคะ
ชนกับรถคู่กรณีครับ
ค่ะประมาณกี่นาทีแล้วคะคุณลูกค้า
ประมาณ10 นาทีครับ
ค่ะลูกค้าอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ตรงเลียบคลองทวีวัฒนาครับ
ค่ะอยู่ประมาณซอยเท่าไหร่คะหรือว่าอยู่ช่วงไหนคะ
อยู่ช่วง ผมส่ง location ไปได้ไหมครับเนี่ย
อันนี้คุณลูกค้าขับมาจากทางไหนคะมีจุดสังเกตใกล้ๆไหมคะคุณลูกค้า
ผมส่งไอ้ขับมาจากมากับเพื่อนขับมาจากฝั่งเพชรเกษมครับ
มาจากเพชรเกษมแล้วก็เข้าคลองทวีวัฒนามาไกลหรือยังคะคุณลูกค้าถนน
เลยหมู่บ้านมณฑล8มานิดนึงครับ
ค่ะของคุณลูกค้าผู้ขับขี่ชื่อคุณอะไรคะตอนเกิดเหตุ
คุณชื่อคุณเปรมครับ อุดมทรัพย์ครับ
ฮัลโหลค่ะ ชื่อคุณอะไรนะคะ
ชื่อคุณเปรมอุดมทรัพย์ครับคนขับ
คุณเติมใช่ไหมคะ
อุดมทรัพย์ครับ
คุณอุดมทรัพย์
ใช่ครับ
ค่ะคุณอุดมทรัพย์นามสกุลอะไรคะ
แจมเกตครับ
ฮัลโหลค่ะนามสกุลอะไรนะคะจอมเหรอคะจอจาน
แจมครับกอไก่กับแอร์มอม้า
ค่ะ
แจมเกตครับ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อคุณลูกค้า 0829205786 นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อสะดวกแจ้งทะเบียนคู่กรณีไหมคะ
เป็น หนึ่ง หนึ่งอะไรวะเป็น พอพุเท่ามอม้าครับ
ค่ะ
7726ครับ
7726กรุงเทพเป็นรถยี่ห้ออะไรคะ
เป็นซูซูกิครับ
ซูซูกินะคะตอนนี้อังสราพักเรียนสายผู้แจ้งเหตุชื่อคุณอะไรคะ
ผมฉัตรชัยครับ
คุณฉัตรชัยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวรบกวนรอเคลมสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอังสราพักรับเรื่องสวัสดีค่ะ
ครับครับ